สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอในเรื่อง สรุปการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน ตามมาตรฐาน ISSB และความเชื่อมโยงกับรายงาน 56-1 ONE REPORT ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะจะเป็น GRI ค่ะ Global Reporting Initiative เป็นแบบ Double Materiality ซึ่งจะเป็นมาตรฐานที่นิยมใช้กันมากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศ เนื่องจากมีการคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่นอกเหนือจากนักลงทุนและเจ้าหนี้ เช่น ชุมชน สังคม ซัพพลายเออร์ รวมถึง Human Rights ค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้มีการนำเอา GRI เป็นตัวอ้างอิงในการพัฒนาต่างๆ ซึ่งแง่มุมของบริษัทนะคะ GRI เนี่ยจะช่วยทำให้มองเห็นภาพรวมได้ถึง 360 องศาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น Task Force on Climate Related Financial Disclosure หรือเรียกสั้นๆว่า TCFD นะคะ โดยเกิดขึ้นในตั้งแต่ปี 2015 ค่ะ ซึ่งในปี 2024 นะคะ TCFD ได้มีการควบรวมเป็นส่วนหนึ่งของ ISSB ค่ะ จะเป็นกรอบแนวคิดที่กว้างๆ มีข้อแนะนำในการเปิดเผย และได้รับความนิยม เนื่องจากมีการนำเอาสิ่งที่บริษัททำมาเล่าเรื่องเป็น ESG หรือ Sustainability ค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ กิจการเนี่ยจะต้องดูแลเกี่ยวกับ Governance Strategy Risk Management และ Metric and Target ค่ะ 4 หลักการนี้ โดย TCFD นะคะ ได้มีการวางรากฐานเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่มีการกระทำอยู่ค่ะ โดย 4 หลักการนี้นะคะ ควรจะมีการเปิดเผยว่าความเสี่ยงและโอกาสที่เกี่ยวข้อง กับความยั่งยืนไปกระทบกับ 4 หลักการดังกล่าวได้อย่างไรค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น scope ค่ะ scope จะแบ่งออกเป็น 3 scope ด้วยกันนะคะ โดย scope ที่ 1 จะเป็นลักษณะของ Greenhouse Gas ที่ถูกปลดปล่อยโดยกิจการค่ะ scope ที่ 2 จะเป็น Greenhouse Gas ที่เกิดจากการปลดปล่อย โดยมาจากการที่ไปซื้อไฟฟ้าหรือพลังงานค่ะ และ scope ที่ 3 นะคะ จะเป็น Greenhouse Gas ที่เหลืออยู่ทั้งหมด จะเป็นลักษณะของ Upstream และ Downstream ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น by number of company และ by exchange ค่ะ By number of company นะคะจะเป็นมีการอ้างอิงของ IFRS Foundation Survey โดยจะมีการเข้าไปสำรวจกิจการในสหรัฐอเมริกา ซึ่งกิจการนะคะจะเป็น S&P 500 ในช่วงปี 2010 ถึง 2022 โดยตัวที่ใช้มากที่สุดนะคะก็คือ SASB ค่ะ อันดับที่ 2 ก็คือ GRI และลำดับถัดมานะคะก็คือ TCFD ค่ะ ในส่วนของ by exchange นะคะ CDP TCFD CDS นะคะ ทั้ง 3 ตัวดังกล่าวจะเป็นข้อเท็จจริงที่ทำให้ทราบว่าตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลก 71 แห่งได้มีการใช้อะไรไปบ้าง โดยอันดับหนึ่งนะคะก็คือ GRI Global Reporting Initiative ค่ะ อันดับที่ 2 SBTI Science Based Target Initiative ค่ะ อันดับที่ 3 SASB จานนี้นะคะจะเป็นประเด็นการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวกับ Sustainability ในหลาย ๆ มิติค่ะ ที่สำคัญด้วยกัน โดยจะมี 77 Industry ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น International Integrated Reporting Council นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า IIRC ค่ะ จะเกี่ยวกับรายงานบูรณาการ มีการติดต่อระหว่างการเปิดเผยความยั่งยืนและงบการเงิน โดยจะต้องเปิดเผยแบบบูรณาการ ซึ่งจะเกี่ยวกับ Capital เงินทุนที่ไม่ได้มาจากเจ้าของหรือเจ้าหนี้ แต่มาจาก 6 Capital ด้วยกัน ได้แก่ Physical Capital หรือที่เรียกว่า Manufacture เช่น PPE ที่ดินอาคารและอุปกรณ์ IP อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน Intangible Assets สินทรัพย์ไม่มีตัวตน หรือจะเป็นในลักษณะของ Human หรือ Natural ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Value Reporting Foundation นะคะ VRF เกิดจากการรวมตัวของ SASB กับ IIRC แล้วจัดตั้ง Foundation ใหม่ โดยมีการจัดตั้งเมื่อปลายปี 2021 แต่เมื่อต้นปีได้เกิดปรากฏการณ์ CDP หรือชื่อเต็มคือ Carbon Disclosure Project ซึ่งเป็นกรอบแนวคิดที่มีใช้กันมานาน โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการ CDSB Climate Disclosure Standard Board มีการจัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2007 ภายใต้ WEF และในเวลาต่อมา CDSB ได้รวมกับ VRF และกลายเป็น IFRS Foundation ซึ่ง IFRS Foundation ได้มีการพัฒนาเป็น ISSB ค่ะ ในฝั่งของยุโรปนะคะ จะมีองค์กรที่เรียกว่า EFRAG European Financial Reporting Advisory Group จะเป็นหน่วยงานที่ถูกสั่งมาจาก EU โดยมีการพัฒนาคล้ายๆกับ Sustainability Report Standard ภายใต้กฎหมายที่เรียกว่า CSRD Corporate Sustainability Report Directive ซึ่ง US SEC ของสหรัฐอเมริกา มีการออกเป็นลักษณะของ Draft Disclosure โดยจะเป็นทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ โดย ESRS นะคะ ย่อมาจาก European Sustainability Reporting Standard มีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเร็วมาก ค่อนข้างก้าวหน้าและเร็วกว่า IFRS S1 S2 ซึ่งจะเป็นระดับเดียวกันแต่เป็นสังกัดของยุโรปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น FRS Foundation ค่ะ FRS Foundation นะคะ เป็นองค์กรหรือเป็นสถาบันที่ไม่แสวงผลกำไร มีการจัดตั้งคณะกรรมการที่เรียกว่า ISSB International Accounting Standard Board โดยถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อปลายปี 2021 มีหน้าที่ในการจัดทำข้อบังคับ หรือมาตรฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน โดย IFRS Foundation มีการพัฒนามาตรฐาน IFRS ที่ถือปฏิบัติเฉพาะกับงบการเงิน ซึ่งมาตรฐานของประเทศไทยหรือที่เรียกว่า TFRS ได้มีการอ้างอิงหลักการทำงบการเงินมาจากมาตรฐาน IFRS ค่ะ ในปี 2026 ธีมจะเป็นในเรื่องของ Climate โดย ISSB มีการทำงานในเดือนมีนาคม 2022 เป็นดราฟต์ออกมา ซึ่งเป็น 2 ฉบับ โดยฉบับแรกมีลักษณะเป็นข้อบังคับทั่วไป เป็นกรอบแนวคิดกว้างๆ ในการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความยั่งยืน หรือที่เรียกว่า IFRS S1 ซึ่งในขณะนั้นจะเป็นร่างของภาษาไทยค่ะ ฉบับที่ 2 ก็คือ IFRS S2 จะเป็นในเรื่องของ Climate ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น IFRS S1 S2 มีความพิเศษในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืนให้เข้ากับงบการเงิน เป็น Global Disclosure Standard เป็นแบบ Single Global Baseline ที่มีการเน้น Seamless ได้รับการสนับสนุนจาก Jurisdictional ผู้มีอำนาจทั่วโลก เช่น IOSCO กต.สากล FSB Financial Stability Board เป็นองค์กรระดับใหญ่โต G20 และ G7 Leader มีการเน้นข้อมูลเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงและโอกาส โดย ESG Issue และ Sustainability Issue เป็น Uncertainty มีทั้ง Swing Up และ Swing Down โดย Swing Up ก็คือจะเป็นในเรื่องของเชิงบวก หรือก็คือโอกาสนะคะ Opportunity ส่วน Swing Down จะเป็นในเชิงลบ หรือก็คือความเสี่ยง Risk ค่ะ
IFRS S1 จะมีเรื่องกรอบแนวคิดการนำเสนองบการเงิน และการเปลี่ยนแปลงทางการบัญชี ไม่มีการกล่าวถึง Enterprise Value เนื่องจากเป็น Narrow Scope ซึ่งจะมีการเปิดเผยเกี่ยวกับความเสี่ยง โอกาสที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน เพื่อให้เจ้าหนี้หรือว่านักลงทุนได้ใช้ประโยชน์ในการคาดคะเน Cash Flow และเพื่อใช้ในการตัดสินใจ โดยจะมีโครงสร้างและต้องมีการเปิดเผยที่เกี่ยวข้องอยู่ 4 หลักการค่ะ ซึ่งเหมือนกับ TCFD ได้แก่ 1. Governance 2. Strategy 3. Risk Management 4. Metric and Target IFRS S2 จะมีโครงสร้างคล้ายกับ S1 โดย Climate Related Risk จะมีอยู่ 2 ประเภท ได้แก่ 1. Physical Risk เป็นความเสี่ยงทางกายภาพ เช่น น้ำท่วม แผ่นดินไหว โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทย่อย ได้แก่ Acute คือแบบเกิดขึ้นแบบฉับพลัน เช่น น้ำท่วม ไฟป่า แล้วก็ Chronic คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป เช่น ระดับน้ำทะเลค่อยๆเพิ่มขึ้น อุณหภูมิค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น และ 2. Transition Risk เป็นความเสี่ยงที่เกิดจากการเปลี่ยนผ่าน เช่น การมีกฎหมายที่เกี่ยวกับคาร์บอน Double Materiality หรือว่าสาระสำคัญ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. Financial Materiality หรือว่าสาระสำคัญทางด้านการเงิน คือ Outside in ผลจากข้างนอกมากระทบกับฐานะการเงิน ผลการดำเนินงาน และกระแสเงินสดของกิจการ ซึ่งปรากฏอยู่ในงบการเงิน ผู้มีส่วนได้เสียหลักๆก็คือ นักลงทุนและก็เจ้าหนี้ และยังมีผู้มีส่วนได้เสียอื่นอีกก็คือสังคมและสิ่งแวดล้อม และ 2. Impact Materiality หรือว่าสาระสำคัญทางด้านผลกระทบ คือ Inside Out ผลจากข้างในกิจการไปกระทบกับข้างนอก ESG คือนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล หรือแนวคิดเพื่อความยั่งยืนขององค์กร ที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่ผลกำไร แต่ยังคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ESG Disclosure ประกอบด้วย 3 ระดับ คือ 1. Minimum Requirements เกณฑ์ของสำนักงานกลต 56-1 ONE REPORT กำหนดว่าจะต้องเปิดเผย ESG เรื่องอะไรบ้าง เป็นเกณฑ์บังคับขั้นต่ำ หรือเป็นการให้หลักคิด 2. Voluntary เป็นการสมัครใจ ตลาดหลักทรัพย์ส่งเสริมสนับสนุนหาเครื่องมือให้บริษัทเปิดเผยข้อมูล จึงพัฒนาคู่มือการรายงานความยั่งยืน และเพื่อส่งเสริมคู่มือ One Report ซึ่งเป็นคู่มือที่ประเทศไทยจัดทำขึ้น และก็ใช้กันเองในประเทศไทย 3. Voluntary การสมัครใจแบบระดับสากล อ้างอิงกับ Global Guideline ซึ่งใช้กับบริษัทระดับนานาชาติ ซึ่งในตลาดหลักทรัพย์มีประมาณ 30 บริษัทที่ใช้เกณฑ์นี้ โครงสร้าง 56-1 ONE REPORT ในโครงสร้างเดิม ในส่วนของโครงสร้างการจัดการและการกำกับดูแลกิจการ จะถูกขยายเป็นนโยบายการกำกับดูแลกิจการ โครงสร้างการกำกับดูแลกิจการ ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงานอื่น ๆ และรายงานผลการดำเนินงานสำหรับการกำกับดูแลกิจการ ซึ่งจะเฉพาะเจาะจงในส่วนของ ESG และในส่วนของ CSR จะถูกขยายเป็นการขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อความยั่งยืน จะเจาะจงในส่วนของ E และ S ทั้งนี้ก็เพื่อให้หัวข้อมีความชัดเจนมากขึ้น ประเด็นสำคัญในโครงสร้าง One Report ในส่วนที่ 3 การขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อความยั่งยืน จะประกอบด้วย นโยบายและเป้าหมาย การจัดการผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้เสียในห่วงโซ่คุณค่า ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ประเด็นทางด้านสิ่งแวดล้อม และประเด็นทางด้านสังคม ในส่วนที่ 4 เป็นเรื่องของ MD&A ซึ่งเป็นการวิเคราะห์อธิบายว่าการเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร และในส่วนที่ 6 7 8 บริษัทต้องเปิดเผยการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับ ESG หรือผลการดำเนินงานส่งผลกระทบต่อด้านใดบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้อ่าน ข้อมูลเพิ่มเติมในมาตรฐานในการด้อยค่า ในประเด็นของ ESG ความเสี่ยงสามารถทำให้ธุรกิจด้อยค่าได้ เช่น ผลิตภัณฑ์ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือบริษัทเราให้กู้กับบริษัทที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นโอกาสที่เราจะได้เงินคืนก็มีน้อยลงไป และในส่วนของค่านิยม คือการลงทุนในบริษัทย่อย แต่บริษัทย่อยเนี่ยไม่ได้ปรับตัวไปตามกระแสของ ESG ทำให้ค่านิยมเนี่ยมีโอกาสด้อยค่าได้ ในส่วนของผู้จัดทำรายงาน TCFD กล่าวว่าการเปิดเผยข้อมูลที่ดีควรปฏิบัติดังนี้ 1. ต้องเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ 2. ข้อมูลนั้นต้องเฉพาะเจาะจงและสมบูรณ์ 3. ข้อมูลต้องชัดเจน ดังนั้น การเปิดเผยข้อมูลต้องสมดุลกันทั้งทางด้านคุณภาพ ปริมาณ ทรัพยากร สามารถเข้าใจได้ สามารถเปรียบเทียบได้ น่าเชื่อถือ มีวัตถุประสงค์ชัดเจน และทันต่อเวลาในการใช้ และในส่วนของผู้สอบบัญชี ผู้สอบบัญชีไม่ได้มีหน้าที่แสดงความเห็นต่อรายงานความยั่งยืนโดยตรง แต่มีมาตรฐาน ISAE 3000 เป็นเรื่องของการให้ความเชื่อมั่น ซึ่งนอกเหนือจากการตรวจสอบหรือการสอบทานข้อมูลในอดีต และมาตรฐาน ISAE 3410 เป็นเรื่องของก๊าซเรือนกระจก และต่อมาล่าสุด IAASB เตรียมออก ISSA 5000 เป็นเรื่องของการให้ความเชื่อมั่นเกี่ยวกับความยั่งยืนโดยเฉพาะ